สวัสดีครับสวัสดีครับลายสาระนะฮะ มาอีกแล้วนะฮะเบื่อหรือยังพระเครื่องเนี่ย <laughs> ผมว่าผมก็เริ่มเบื่อแล้วนะพระเครื่องเนี่ยนะฮะ อ่ะเผื่อมีใครยังไม่เบื่อเนาะเออ ส่วนผมเบื่อแล้วนะครับ ทำมาหลายปีนะฮะไม่เจอของดีเลยสักครั้ง <laughs> เจอแต่พระย่อยเนาะก็เลยได้โม้แต่พระย่อยนะฮะงบไม่ถึง ก็เรียกว่างบไม่ถึงก็เลย ไม่ค่อยได้เจอพระที่ เป็นพระหลักสักเท่าไหร่นะครับผม อ่ะ นะครับเป็นไง แท้แบบเบสิกไหมอย่าบอกนะเหรียญนี้เก๊อีก <laughs> นะครับอ่าหลวงพ่อพระอุปัชฌาย์แก้ว นะครับผม ข้างหลังก็เป็นอ่า พระครูรัตนชัยวงศ์นะหรือหลวงพ่อเรืองหลวงปู่เรืองนะครับ เจ้าคณะตำบล ชิงโคนะครับผมวัดประตูชัย วัดประตูชัยสิงหนครสงขลา นะครับวัด วัดประตูชัยสิงหนครสงขลานะครับก็เป็นเหรียญทาง เกจิคณาจารย์ทางภาคใต้ นะครับเป็นเหรียญ เกจิคณาจารย์ นะครับทางภาคใต้นะครับแต่ว่า ก็คงจะเป็น พระเกจิพื้นถิ่นเนาะ พระเกจิพื้นถิ่นนะครับก็คงจะไม่ได้ไม่ได้ได้รับความ นิยมแพร่หลายมากนะครับก็คงจะนิยมกันในเขตท้องที่นะครับเหรียญนี้นะครับจัดสร้างปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ผมไม่มีข้อมูลนะ ไม่มีข้อมูลนะครับเขาก็ไม่ได้ลงข้อมูลอะไรเยอะแยะเขาก็บอกว่า เหรียญเนี้ยนะฮะเหรียญเนี้ยนะครับปลุกเสกโดยโดยหลายเกจิคณาจารย์นะครับในยุคนั้นนะครับก็คือเป็นการปลุกเสก หมู่นั่นแหละ นะครับเป็นการอธิษฐานจิตปลุกเสกหมู่นะครับไม่ใช่ปลุกเสกเดียวนะข้อมูลก็ลงมาอย่างนั้นนะแต่ผมก็ที่จริงแล้วก็ยังไม่ได้ทราบว่า อ่าเขาเรียกอะไรนะจัดสร้างยังไงอะไรยังไงเพราะว่า ผมไม่ใช่คนในพื้นที่ด้วยไงข้อมูลที่ลงก็ไม่ค่อยมีนะครับดูแต่ว่า เหรียญเนี้ยนะฮะถ้าเราค้นในเว็บหรือในเพจก็จะมีการหมุนเวียนของของเหรียญรุ่นนี้อยู่นะครับ มีการเช่าหาบูชาอยู่แต่ก็ไม่แพงนะครับหลักร้อยนะครับ สองสามร้อย ไม่เกินนี้นะครับไม่เกินนี้ สองสามร้อย สวยๆก็มีห้าร้อยนั่นแหละไม่เกินนี้หลักร้อยต้นๆนะครับเขาบอกว่าเป็นเหรียญนะครับเป็นวัตถุมงคลรุ่นที่มีประสบการณ์อยู่เหมือนกันนะครับมีประสบการณ์อยู่เหมือนกันก็ สายใต้ก็ออกไปทางแนวแนวแนวบูอยู่แล้วแหละสายใต้นะครับบูซะเยอะนะครับ ออกไปทางคุ้มครองซะเยอะนะครับผม ส่วนเหรียญนะครับของพระอุปัชฌาย์แก้วเนี่ยก็มีตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ก็มีนะฮะปี สามสิบห้า เอออันเนี้ยก็ปี สามสิบห้า แล้วก็ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ก็มี นะครับ ก็ไม่รู้ว่าเขานิยมกันรุ่นไหนนะครับก็ไม่ทราบเหมือนกันว่านิยมกันรุ่นไหนนะครับผม ของเก๊มีไหมนะแต่ถ้าเป็นยุคต้นๆก็น่าจะมีถ้าปีเนี้ยรุ่นเนี้ยปีสามสิบห้าไม่น่าจะมีนะเพราะว่าราคาก็ไม่ได้แพง นะครับราคาก็ไม่ได้แพงเลย นะครับ ประวัติของท่านเนี่ยนะฮะยังไม่มีลูกศิษย์ลูกหายังไม่มีเขาเรียกไงยังไม่มีคนลงประวัติยังไม่มีคนลง ข้อมูลอะไรเยอะแยะเนื่องด้วยว่า เป็นพระย่อยนะครับพระย่อยก็คือเป็นพระที่ นิยมเช่าหากันเฉพาะคนในพื้นถิ่นหรือเฉพาะกลุ่มนั่นแหละ นะครับยังไม่เป็นที่รู้จักกว้างขวางคนก็เลยยังไม่ยังไม่ได้ทำข้อมูลอะไรเยอะแยะนะครับผม แต่ว่าถ้ามีการหมุนเวียนในตลาดก็แสดงว่า พระเนี่ยก็ต้องมีประสบการณ์อยู่แล้วนะครับผมก็ ก็เหรียญก็นั่นแหละฮะหน้าตรงครึ่งองค์นะครับใครที่ชอบเก็บสะสมเหรียญพระเกจิก็นั่นแหละฮะ อ่าถือว่าเป็น เป็นเป็นพิมพ์เป็นเป็นพิมพ์ยอดนิยมก็คือบล็อก ประเภทแบบว่าพิมพ์หน้าตรงครึ่งองค์นี่แหละเหรียญรูปไข่หน้าตรงครึ่งองค์นี่แหละเขาบอกว่าถ้าจะมีราคา เหรียญถ้าจะมีราคาก็เป็นเหรียญหน้าตรงครึ่งองค์นี่แหละเหมือนกับหลวงพ่อคูณอ่ะ หลวงพ่อคูณปริสุทธโธอ่ะ นะครับคนเขานิยมเหรียญหน้าตรงครึ่งองค์มากกว่าเหรียญเต็มองค์อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยถ้าใครแบบว่าถ้าจะเก็งราคาไว้ในอนาคตนะครับถ้าเผื่อราคาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคนเขาก็จะนิยม หน้าตรงครึ่งองค์กัน นะครับผม ก็ ถือว่าจะแขวนก็ได้นะครับหรือจะเพราะว่าพระเกจิพูดถึงพระเกจิเยอะมากในในประเทศไทยเราเนี่ยนะฮะทั้งเก่าใหม่นะครับก็ แล้วแต่ว่าเราจะ ชื่นชอบในการสะสมแบบไหนนะครับบางคนก็ชอบใหม่ก็ใหม่ไปเลยนะสั่งใบจอง แล้วก็ได้พระใหม่ๆเสกใหม่ๆไปเลยบางคนก็ชอบพระยุคกลางนะครับเพราะว่าพระยุคกลางๆเนี่ยก็มีเกจิคณาจารย์เก่งๆเยอะอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็ชอบแบบลึกไปเลยนะครับส่วนมากถ้ามีราคาก็จะเรียกเขาเรียกว่าเขาจะนิยมเหรียญที่แบบพศลึกไปเลยนั่นคือ หลังปีหลังปีสองพันห้าร้อย ลงไปจะราคาแพงแต่ว่าทุกวันนี้ก็ อ่าเหรียญไม่เกินปีสองพันห้าร้อยสิบหลายๆองค์ก็มีราคาเออปีไม่ไม่เกินสองพันห้าร้อยยี่สิบหลายๆองค์นะก็มีราคานะปีไม่เกินสองพันห้าร้อยยี่สิบนะปีสิบแปด สิบเก้า นะครับอย่างหลวงปู่ทิมใช่ไหมครับปีสิบแปดใช่ไหมครับหลวง สุดวัดกาหลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ อ่าก็มีราคาสูงเหมือนกันนะแต่ถ้าเป็นปีพระเกจิหรือพระเหรียญที่สร้างขึ้นมาหลังปี สองพันห้าร้อย ลงไปเนี่ยส่วนมากก็จะมีราคา กันทั้งสิ้นเพราะว่าหนึ่งด้วยเป็นของเก่าสร้างน้อยหายากอะไรอย่างเงี้ยนะครับเหรียญหลวงพ่อกันวัดพญาตเหรียญ หลวง พ่อโตเหรียญ อะไรต่างๆเนี่ยนะครับที่เป็นยุคแบบ หลังปีย้อนหลังก่อนปี สองพันห้าร้อย เนี่ยมักจะมีราคานะครับก็ ส่วน เรางบไม่ถึงก็เอาเป็นว่าเป็นของสะสมเนาะ เป็นของสะสมถ้าชอบเอาเก็บสะสมไว้บูชา ก็ ว่ากันไปนะครับผมนี่ ปีสามห้าก็อายุพระก็ใช้ได้อยู่นะครับผม นี่ครับผมสภาพก็ สภาพก็โดนจับโดนสัมผัสมานั่นแหละนะฮะเพราะว่าเป็นพระที่อยู่ในกองนะครับเป็นพระที่อยู่ในกองแล้วก็เขี่ยมานะครับผมเขี่ยมาผมเขี่ยมา องค์ละยี่สิบบาทเองนะฮะออกมานอกพื้นที่เนี่ยไม่ได้มีราคาองค์ละยี่สิบบาทสามสิบบาทช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี นะครับราคาพระก็ลงลงมาเยอะนะครับคนก็ไปนิยมพระใหม่กันเยอะราคาพระแบบเก่าๆแบบยุคกลางๆก็ ไม่ค่อยได้รับความนิยมเท่าไหร่ราคาลงเยอะนะครับใครที่มีทุนทรัพย์นะครับมีมีกระตังพูดง่ายๆโอ้ยยิ่งช้อปปิ้งช่วงนี้นะเจอแบบ เนาะ พระดีๆที่แบบเขาลดราคาหรือแบบอะไรมาเนี่ยยังเยอะเลยนะครับผมแต่ว่าถ้าจะไปเขี่ยเอาแบบ สี่องค์ร้อยห้าองค์ร้อยสามองค์ร้อยเนี่ยนะฮะยากหน่อยยากหน่อยแต่ถ้าเราเช่าแบบองค์ละร้อยสองร้อยสามร้อยหรือพระที่แบบลดราคาลงมาแบบครึ่งต่อครึ่งแบบพระหลักๆอ่ะ พระหลักๆดีๆพระเก่าๆพระกุอย่างเงี้ยลดราคาลงมาเยอะแบบ คนก็แบบไม่ค่อย นิยมกันอ่ะในช่วงนี้นะฮะโอ้ถ้ามีตังเนี่ยนะเช่าไว้นี่ แน่นอนเลยพระกุก็ นั่นแหละฮะลงก็ลงไม่เยอะนะผมคิดว่าพระกรุนั่นแหละจะกลับมาในอนาคตความคิดผมนะเพราะว่า พระใหม่ก็ผลิตทุกวันใครจะไปเก็บไหว <laughs> นะครับผมก็เก็บไม่ไหวเหมือนกันไม่มีตังค์นะครับผมเอ้า นะครับส่วนรายการไร้สาระก็ไม่มีสาระอะไรหรอกครับผมนะครับก็มีเหรียญมาให้ชมกันนะครับใครมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติมนะก็ คอมเมนต์ได้นะครับผม เพราะว่าเหรียญพระเขาก็ไม่ได้ทำข้อมูลอะไรลงเยอะแยะก็รู้แต่ว่า เป็นหนึ่งเหรียญที่มีการเช่าหากันอยู่นะหลักร้อยแล้วก็ประสบการณ์ ก็มีอยู่บ่อยๆเหมือนกันนะครับเป็นเหรียญที่ราคาถูกมีประสบการณ์นั่นแหละ นะครับผมโอเคนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นแรงใจเล็กน้อยในการทำคลิปกันต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ